สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมนะคะกับรายการ สิบ คำถามกับหมอเกรซนะคะ แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาถามคำถามกันนะคะ แต่วันนี้นะคะหมอจะมาแชร์นะคะเรื่องของเคสของคนไข้นะคะที่อยู่ภายใต้การดูแลนะคะ เอ่อ ทั้งการดูแลในส่วนของโครงการนะคะจิตอาสาคนไข้ยากจนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ทีมงานที่เราได้ลงไปดูแลกับตัวนะคะ วันนี้นะคะคุณหมอจะมา เอ่อ เล่าเคสนะคะ เล่าประสบการณ์นะคะของคนไข้นะคะ ท่านแรกเนี่ยนะคะ คุณสุเทพเจิมปลั่ง อายุ หกสิบสี่ ปีนะคะ ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ อาการเอ่อเบื้องต้นนะคะที่คนไข้มีอาการเจ็บป่วยเนี่ยเกิดที่ดวงตานะคะ อ่านะคะ ดวงตานะคะของคนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บและปวดมากนะคะ ไม่กี่วันต่อมาดวงตาก็เริ่มแบบปิดลงนะคะ รวมทั้งบวมและโตขึ้นนะคะ ซึ่งเอ่อการมองเห็นภาพหรือการโฟกัสภาพก็ไม่ชัดนะคะ ซึ่งทำให้คนไข้เนี่ยใช้ชีวิตไปเอ่อเป็นไปด้วยความยากลำบาก นะคะ ประกอบกับมีอาการน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นทำให้คนไข้เริ่มสังเกตแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมตาเราเนี่ยอยู่ๆมันถึงบวมขึ้น และอยู่ๆทำไมตาปิดลง และมีการเจ็บและปวดมากนะคะ ประกอบอีกทั้งน้ำตาไหลตลอดเวลา คนไข้อยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ นะคะ และได้เข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลน่าน ซึ่งการตรวจ เอ่อ โดยจักษุแพทย์หรือว่าเครื่องมือที่โรงพยาบาลจังหวัดน่านนั้นเนี่ยไม่เพียงพอที่จะรักษาได้ หรือไม่เพียงพอที่จะทำการวินิจฉัยคนไข้ได้นะคะ คุณหมอที่ เอ่อ โรงพยาบาลน่านเนี่ยนะคะ จึงส่งตัวคนไข้เนี่ยมารักษาตัวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่ง เอ่อ แพทย์ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีอุปกรณ์ มีเครื่องมือในการรักษาแล้วก็วินิจฉัยค่อนข้างแม่นยำกว่า อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์หรือตัวแพทย์เองมีความพร้อมมากกว่าที่จังหวัดน่านนะคะ เอ่อ พอคนไข้ได้เดินทางนะคะ มาตรวจรักษา แล้วเนี่ยนะคะ จักษุแพทย์ก็เห็นตรงกันเลยว่าต่อมน้ำตาเนี่ยนะคะ มีการอักเสบนะคะ แต่ที่มันผิดปกติคือมันมีก้อนเนื้อนะคะ มันปูด มันบวมนะคะ ที่ดวงตานะคะ ประกอบกับมีอาการน้ำตาไหลเนี่ย ซึ่งทางแพทย์แล้ว ซึ่งทางการแพทย์แล้วจำเป็นที่จะต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ อ่า คุณสุเทพก็ได้ตัดชิ้นเนื้อนะคะ ไปตรวจ ผลออกมาก็คือว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ นะคะ ซึ่งอยู่ในระยะที่สามแล้วนะคะ แล้วคนไข้เองตอนที่รู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดความกลัวหรือว่าความตระหนกตกตื่น หรือ เอ่อความเศร้าเสียใจอย่างใดเลยนะคะ เพราะตัวคุณสุเทพเองเนี่ยนะคะมีความเชื่อมั่นนะคะและมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยว่าโอเคถ้าฉันจะเป็นมะเร็งฉันขอรักษาด้วยกัญชานะคะซึ่งเป็นการเลือกเอ่อด้วยตัวของตัวเองนะคะและตัดสินใจเลยว่าโอเคเป็นมะเร็งใช่ไหมจะไม่ทำคีโมนะคะเพราะคุณสุเทพเชื่อเลยว่าการทำคีโมเนี่ยย่อมส่งผลเสียและทำให้อาการแย่ลงกว่าเดิมจากการที่คุณสุเทพเองมีเพื่อนมีญาตินะคะมีคนสนิทที่รู้จักเนี่ยนะคะเอ่อเป็นมะเร็งแล้วก็ได้รับการฉายรังสีหรือว่าทำคีโมไปส่วนใหญ่อาการก็จะทรุดตัวคุณสุเทพเองก็รู้สึกว่ากลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำคีโมจึงตัดสินใจที่บอกแพทย์ว่าจะไม่ทำคีโมและขอเป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะคุณสุเทพเองก็เลยตัดสินใจที่ใช้ข้อมูลนะคะเสิร์ชหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตว่าเอ๊ะกัญชาเนี่ยมีสรรพคุณอย่างไรนะคะเริ่มศึกษาด้วยตัวเองเลยว่ากัญชานะคะเป็นอย่างไรและมีฤทธิ์ในการที่จะช่วยเรื่องของมะเร็งได้อย่างไรนะคะก็ search ไป search มานะคะก็ไปเจอแม่มดกัญชานะคะในเพจแม่มดกัญชาคุณสุเทพก็เข้าไปดูข้อมูลนะคะซึ่งในเพจของแม่มดกัญชาหรือดอกเตอร์แก้มหอมนะคะของเราเนี่ยนะคะท่านก็ได้ลงข้อมูลไว้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์เกี่ยวกับการใช้กัญชารักษาโรคต่างๆนะคะที่โดดเด่นอย่างหนึ่งคือการรักษาโรคมะเร็งนะคะและคุณหมอเองนะคะก็ได้มีคลิปของคนไข้ที่รักษาด้วยกัญชาแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นอย่างไรก็มาลงไว้ที่คลิปนะคะคุณสุเทพจึงมีโอกาสที่ได้ศึกษาด้วยตัวเองนะคะสำหรับแต่ละเคสที่คุณหมอได้ลงไว้ในในลิงก์นะคะนั่นคือเป็นประตูก้าวแรกของการที่จะตัดสินใจแล้วว่าจะต้องใช้กัญชารักษาเท่านั้นนะคะต่อมาก็ได้เสิร์ชหาข้อมูลว่าเอ๊ะแล้วเราจะติดต่อใครอะไรยังไงนะคะซึ่งก็ได้มาติดต่อนะคะหรือพบเจอกับคุณพยุงศักดิ์อัครเกื้อกูลหรืออาจารย์ต่อของเราเนี่ยนะคะนะคะท่านก็เป็นโค้ชในการที่จะปรึกษาดูแลนะคะคุณสุเทพก็ได้ตัดสินใจที่จะโอเคซื้อยานะคะซื้อน้ำมันสกัดของเราไปนะคะก็โดยอาจารย์ต๋องเองนะคะท่านก็ได้ให้นะคะตัวน้ำมันสกัดสองตัวก็จะมีตัวเก้าสองศูนย์แคปซูลนะคะตัวเก้าสองศูนย์เนี่ยนะคะเป็น ที เอช ซี สกัดที่เข้มข้นนะคะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะคะเรียกว่าเก้าสองศูนย์นะคะนาโนชนิดแคปซูลนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ซี บี ดี Oil นะคะตัว ซี บี ดี Oil เนี่ยใช้สำหรับหยดใต้ลิ้นนะคะไว้หยดตอนเช้ากลางวันหรือเย็นในส่วนของเก้าสองศูนย์นาโนหรือแคปซูลเนี่ยให้ทาหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะเมื่อคุณสุเทพนะคะได้ น้ำมันสกัดไปใช้แล้วนะคะ ก็ได้ใช้เป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอ รวมทั้งตัวอาจารย์ต๋องที่เป็นโคชชิ่งให้เนี่ยนะคะ ก็ได้ให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ การปฏิบัติตัวรวมถึงการรับประทานอาหารที่ที่ต้องเคร่งครัดนะคะ เนื่องจากว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยนะคะ อาหารการกินเป็นปัจจัยสำคัญมากนะคะ ที่จะทำให้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะ แน่นอนว่ามันจะต้องคุมมากในเรื่องของอาหารการกิน ซึ่งทางคุณสุเทพก็เต็มใจที่จะโอเคถึงไหนถึงกันนะคะ ได้ตัดสินใจคุมอาหารอย่างเข้มงวด อย่างเคร่งครัดนะคะ รับการปฏิบัติตัวจากโค้ชเนี่ยนะคะ จากอาจารย์ต๋องที่ให้คำแนะนำเนี่ยอย่างดีที่สุดนะคะ รวมทั้งทานน้ำมันสกัดสม่ำเสมอ ผ่านไปหนึ่งเดือนเชื่อไหมคะ ผ่านไปหนึ่งเดือนเท่านั้น ก้อนที่ตามันยุบลงค่ะนะคะ และวันนั้นได้ไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ก็ถามว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆมันยุบลงนะนะคะ แล้วก็พร้อมกับตรวจเลือดนะคะ ปรากฏว่าค่าเลือดทุกตัวเนี่ยปกติหมดเลยนะคะ รวมทั้ง ดวงตาที่มีอาการบวมนะคะ มี มีอาการแบบ infection มีหนอง มี มีอาการบวม มีภาวะอักเสบนะคะ ที่อยู่ข้างในเนี่ย มันก็ยุบลง พูดง่ายๆคือว่าก้อน tumor ที่อยู่ในดวงตาเนี่ยมันฝ่อลงนะคะ แล้วก็จากตาที่แบบ เอ่อ เล็กลงใช่ไหมคะ เนื่องจากว่ามี เนื้อเยื่อนะคะ มาหุ้มปิดดวงตาไว้ ต่อมน้ำตาที่มันโตและอักเสบเนี่ย มันหายเลยค่ะนะคะ ดวงตากลับมามองเห็นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมทั้งต่อมน้ำตาที่อักเสบก็ไม่อักเสบเลยค่ะนะคะ น้ำตาที่ไหลตลอดเวลาก็หายเป็นปลิดทิ้งนะคะ อาการที่เจ็บสายตาพร่ามัวก็กลับมามองเห็นได้ชัดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ ตัวคุณสุเทพเองนะคะ ก็รู้สึกว่า โอ้ คือค่อนข้างอัศจรรย์ใจจริงๆนะคะ ที่ว่า โอ้ ใช้ไปแค่เดือนเดียว แต่อาการนะคะ มันดีขึ้นจนเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งคุณหมอที่รักษาเองเนี่ย เขาก็แปลกใจนะว่า เอ๊ะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสามเนี่ย มันควรจะสเปรดหรือว่ากระจายไปที่อวัยวะอื่นๆ ใช่ไหมคะ แต่คุณสุเทพนะคะ อัศจรรย์มากคือไม่กระจายนะคะ ไม่กระจายไปอวัยวะใดๆเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งตัวที่ เอ่อ ตอนครั้งแรกที่มาตรวจเนี่ยนะคะ มีอาการลามนะคะ มะเร็งได้ลามไปที่ลำไส้ประมาณ สามจุดห้า เซนนะคะ ประมาณ สี่ห้า ก้อนนะคะ แล้วตอนไป เอ่อ ตรวจล่าสุดเนี่ย ก้อนมันยุบลงนะคะ แล้วก็ค่าเลือด ค่าเซลล์มะเร็งทุกตัวที่ตรวจเนี่ย ปกติหมดเลยนะคะ นะคะ ตัวคนไข้หรือว่าตัวคุณสุเทพเองก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ โอ้โห อยากจะกราบขอบพระคุณคุณหมอแก้วมากสำหรับน้ำมันสกัดที่ใช้นะคะ เพราะว่าแค่เดือนเดียวเนี่ยมันดีมากนะคะ ทำให้ดวงตาที่มองไม่เห็น ดวงตาที่เจ็บ ดวงตาที่มองเห็นไม่ชัดเนี่ย มัน มันหาย มันดีขึ้นนะคะ การมองเห็นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอาการที่เจ็บอยู่ข้างในลูกตาเนี่ยมันหายไปปิดทิ้งเลยค่ะนะคะ ก้อนที่ปิดตามันก็ยุบลงนะคะ ทำให้ตาที่ปิดอยู่เนี่ยนะคะ กลับมามองเห็นได้ปกตินะคะ ซึ่งคุณสุเทพเองก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับเคสคนไข้ท่านอื่นๆที่ป่วยนะคะ ว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจและยังมีชีวิตอยู่ ขอให้มีความหวังมีกำลังใจนะคะ ที่สำคัญคือการใช้น้ำมันสกัด คือทางเลือกแรกไม่ใช่ทางเลือกสุดท้าย และคุณสุเทพก็รู้สึกขอบคุณตัวเองมากที่วันนั้นไม่ทำคีโมนะคะ และตัดสินใจที่จะหันมาใช้การแพทย์ทางเลือก หรือการใช้ ธรรมชาติบำบัด หรือการใช้เนี่ยสารสกัดจากกัญชานะคะ มาเป็นตัวเลือกแรก และตอนนี้เขาก็หายเป็นปกติแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ